สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ ร้านเติมเกม PowerPay เติมเกมถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยน่าเชื่อถือ เพราะเปิดดำเนินการมากว่า ห้า ปี รับเติมเกม ROX และเกมอื่นๆอีกมากมาย ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงตีสองครึ่งทุกวัน ไม่มีวันหยุด ใครสนใจทักไปที่ Inbox เพจ PowerPay หรือ ไลน์ at PowerPay ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้เลย และตอนนี้ทางร้านก็มีโปรโมชั่นเข้ามาใหม่นะครับ นึกถึงการเติมเกม นึกถึง PowerPay สวัสดีครับพบกับ Nutsu GamerTV อีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับตลอนออนทัวร์ไต้หวันกันอีกรอบนะครับ วันนี้อ่ะมีกิจกรรมศึกชิงชัยนะครับ เราจะพาไปเพื่อนๆไปดูที่ศึกชิงชัยของไต้หวันกัน ว่าโอปป้าเขาเล่นกันยังไงนะครับป่ะตอนนี้ก็วิ่งไปก่อน ตอนนี้กิจกรรมฮาโลวีนของที่ไต้หวันก็ยังไม่จบนะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยลงเลยนะครับ ก็ประมาณนี้อันดับหนึ่ง ใครก็ไม่รู้กดดูไม่ได้ โอเค นี่ก็ของรางวัลก็น่าจะเหมือนเหมือนกับเซิร์ฟซีเราป่ะ ไปลุยกันเลย ตึ๊บตึ๊บอ่ะ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในศึกชิงชัยแล้วนะครับ ก็มาส่องดูกันเลยว่าไต้หวันเขาประมาณไหน นี่ก็ Rune Knight นะครับ จากเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน เป็น Knight หอกซะด้วย นี่ก็สายเจาะนะครับ ก็ต้องเจาะอยู่แล้วแหละ เล่นหอก โอเค ประมาณนี้ strength หกร้อยกว่า โอเค แล้วคนนี้ล่ะ คนนี้ Archbishop Level เก้าสิบแปด นะครับ ก็ใส่คาถาทองโล่กุหลาบนะครับ แล้วก็จะมีพวกเนี่ย พี วี พี Reduct นะครับ อันนี้ก็ พี วี พี M Damage Bonus โอ้โห สายบู๊เต็มตัวเลย แล้วเริ่มต้นมาก็ตายก่อนเลยนะครับ ขึ้นหวันก่อนเลย กระตุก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  โอเค โอ้โห ยิงเป็นสายน้ำเลย พามาแม็กนัทครับ ไม่น่าแซง แม็กนัทยัด โอเค Lord Knight อ้าว ไปไหนละ ไปหวันแล้วมั้ง โอเค เราตามติดชีวิต snipe คนนี้ก่อนดีกว่า อ่าไม่ใช่ เรียกชื่อเขาผิดนะครับ เขาไม่ใช่ sniper เขาเป็น ranger นะครับ ไล่ยิงชาวบ้านไปทั่วเลย อือหือ โอ้โห เลือดลดเป็นน้ำเลยครับ ยิงกระจายครับ ยิงกระจายยิง ในคนนี้เขาแอบอยู่นะครับ หายตัวอยู่ ไป เราตามไปดูคนอื่นกันก่อนนะครับ มีอาชีพอะไรอีกบ้างนะ แถวๆนี้ อ่า เรามาดูการสู้กันระหว่างพระทุบ กับ เฮ้ย พระกับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีคนมาแจม ยังพูดไม่จบเลย ใจเย็นสิ โอ้โห สไนมายิงซอยซอยซอย โอ้โห ล้มจน เฮ้ย ยังไม่ล้ม ยิงไป ดอกเราเป็นหมื่นอะแต่เลือดไนท์โอ้โห ดูเลือดไนท์แล้วครับ ปุ๊บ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 จนหมดหลอดครับ นี่ยิงเป็นสายเลยครับ ดูดูดู ผมคลิกที่เลือดเขานะครับ อันนี้พระ ใบครับ มาใบ มาใบ ทุบ แหม เหมือนมีหยุด แต่เหมือนสไนเขาหยุด หยุดเฉยๆหรือเปล่า หลังก็ซอยพระครับ ตอนนี้ พระหิวสู้ครับ จังหวะนี้ ranger คนนี้นะครับ ดูนะครับ เป็นสาย INT นะครับ สายนกนะครับ เนี่ยครับ INT สองพันกว่า เฮ้ย เจอเจอสวน เจอสวน แพ้หรือเปล่า แพ้หรือเปล่า นี่เรียบร้อยครับ น่าจะเป็นพระครับที่ชนะไป เจอพระแมงนัดใส่นะครับ น่าจะหงายเก่งไปเลย เมื่อกี้เนี่ย ถ้าผิดพลาดอะไรก็ เมื่อกี้ผมอาจจะดูผิดไป แต่ ถ้าดูไม่ผิดนะเมื่อกี้ พระน่าจะเป็นฝ่ายชนะ มันก็มีสไนกับพระสองตัวเมื่อกี้ อ่ะ ไปดูกันรอบที่สองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป่ะ ลุย ไปดูซิ จะมีอาชีพอื่นพังงาดนอกจากสไนอีกไหม นี่เราก็มาเจอลุนไนท์นะครับ ขี่มังกรรอเลยนะครับ ลุนไนท์เลเวลเก้าสิบสี่นะครับ ไปดู โอเค คนนี้เป็นไนโลนะครับ เนี่ยครับ ไนโลวิทพันเจ็ด คนนี้ก็เลเวลเก้าสิบห้าเป็นอาร์บิชอปนะครับ เป็นพระ อันนี้เลเวลเก้าสิบสี่เป็นอาร์บิชอปเหมือนกัน ชุดสวย ชุดสวย โอเค จังหวะนี้เรายังไม่ตายนะครับ จะสอยคนเล่นสักคนดีไหมเนี่ย <laughs> มายืนชมบรรยากาศ นี่นี่ เรายังอยู่รอดนะครับ ไปแล้วสิบสามคน ตายกันไวมากครับ นี่เรายังอยู่รอดครับยังอยู่รอด เขาไล่ยิงอุ้ยสไนตัวเมื่อกี้ก็ยังมาครับเมื่อกี้เห็นสไน ถ้าดูไม่ผิดรูปร่างหน้าตาคล้ายๆรอบเมื่อกี้มากเลยพระเอ้าชิบหายละโดนเลย เมื่อกี้พระน่าจะจูเด็ก พัวหาย <laughs> อ่ามาดูพระคนที่ฆ่าเรานะครับ ไหนดูซิ อ๋อโดนสลามอมซะละสไนครับดูสไนซอยครับจึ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 บ ไม่ได้เดินครับไม่ได้เดินครับ นี้คนนี้เป็นพระนะครับพระคนที่น่าจะชนะรอบที่แล้วครับคนนี้ ตัวเต็งตัวเต็งพระเร็วเก้าสิบห้าคนนี้ แมงนัดฟุบ แมงนัดครับเทอร์นันเดสอือหือ โอเค ก็อือหือสไนก็ยิงเป็นปืนกลเลยแฮะ ยิงกระจายนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มีใช้ลูกธนูน้ำด้วยยิงให้ติดสโลนะครับ แต่นกจิกรัวมากครับ เจอพระ มาดูไนท์กับพระนะครับบูกันจังหวะนี้มีดึงครับ มีล่ามโซ่ครับ อ่ารูนไนท์มีล่ามโซ่นะครับล่ามโซ่หวดนี่ สู้กันครับสไนน่าจะตายไปแล้วเมื่อกี้ ตอนนี้สู้กับพระนะครับ นี่ รุนเฮ้ยอ้าวหายไปแล้ว เหมือนจะจบแล้วนะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นการต่อสู้ระหว่างไนท์กับพระนะครับมีรุนไนท์กับอาร์บิชอป ไม่รู้ว่าใครชนะนะครับกำลังดูของอยู่เป็นไนโล่นะครับเมื่อกี้ แต่แบบ อย่างเท่เมื่อกี้มีล่ามโซ่แล้วก็ชาก จับขึงแล้วดึงขนหรือเปล่า อ่า ไปไปดูรอบถัดไปกันนะครับ อันนี้ผมก็เข้ามาในรอบที่สามแล้วนะครับไฟ go อ้าวตายเลย อือหือ ไม่ให้โอกาสได้เดินเลยสไนคนนี้ สาย skill หรือเปล่าปล่อย skill ออกบ่อยมากครับ อ่าแต่ไม่ทันดูของครับอันนี้ รอบนี้เราจะมาตามดู วิสาจคนนี้นะครับ ไฟวอลครับไฟวอลวางไฟวอลยัดจูปิเตอร์ครับไฟจูปิเตอร์ครับ Storm Gust ยัดครับ เดินไม่ออกละสี่เดินไม่ออกละสี่ ไฟวอลครับนาปาล์มจูปิเตอร์ Storm Gust ยัดครับเดินไม่ออกครับ จังหวะนี้แอมบิไฟไฟวอล Storm Gust ตุบโอ้โหเจอช็อตคืนครับหายครับ อือหือเจอวิสาจอีกคนหนึ่ง Chain Lightning ยัด หายเลย
อ่าอ่าโอเคเหมือนจะล้มคาหนามเลยครับเมื่อกี้ วิ่งไปไม่ถึงฝั่งฝัน อ่า สไนคนนี้ล่องหนรอครับหายตัวรอ เราก็หายตัวแต่ตายแล้วนะเป็นวิญญาณ เพราะฉันนั้นเป็นวิญญาณอ้าว โอเคลองต่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> โอเคยิงยิงยิงจึบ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  เป็นการดวลกันระหว่าง Knight กับ Rune Knight กับ sniper กับ ranger อ่ะฟุบ ไม่โดน วิ่งไล่จับกันจังหวะนี้ ไล่จับกัน ยิงกันเถอะ ไหนดูสิ สายเด็กนะครับ อืมดูเด็กไม่มีอินแสดงว่าสายเจาะไม่ก็สาย เดี๋ยวดูของไม่ทันครับเมื่อกี้น่าจะสายเจาะ มั้งนะ โอเคเจอล่ามโซ่ครับล่ามโซ่กระทืบกระทืบครับอือหือ ในเมื่อกี้น่าจะเป็นฝ่ายชนะครับล่ามโซ่ทีเดียวแล้วกระทืบกระทืบหายเลย ป่ะ ก็ ไว้ดูเท่านี้นะครับไว้ ไว้รอบหน้าเดี๋ยวพาไปดูอีกอีกนะครับถ้าเจออาชีพอื่นๆที่แบบโหดๆก็ประมาณนี้ เฮ้ยยังลงได้ต่ออยู่ เวลายังไม่หมดนะครับขอเข้าไปดูอีกหน่อยสิ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม ศึกชิงชัยนักล่าระดับ top top จริงเปล่า เนี่ยมีใช้ skill รอ เฮ้ยรอบนี้ สูสีสูสีเลเวลเจ็ดหกครับ น่าจะยังเป็นพีทอยู่ เขาคนนี้เป็นใคร น่าจะไปศึกชิงชัยที่ระดับยังไม่สูงนะครับวันนี้รอบนี้ มี sniper เลเวลเจ็ดสิบกว่า อันนี้เลเวลแปดสิบ อันนี้เลเวลเก้าสิบสองเป็น Lord Knight นะครับยังไม่เป็น Rune Knight เป็นดาบสองมือนะครับสายคลิชัดเจน ดาบสองมือฟันคลิ น่าจะเป็นผู้ชนะรอบที่แล้วหรือเปล่า ดูจากหมวก แต่หมวกแบบนี้ใครก็ซื้อได้ไหม <laughs> โอเคเริ่มต้นแล้วเราก็ ขอเอาตัวรอดแป๊บหนึ่ง กระตุกหน่อยกระตุกหน่อย โอ้โหฟาดกันแล้วครับตอนนี้เหลือแปดคนแล้วอ้าวโดนสวนครับ ในที่แปดเลยครับรอดแค่นี้ เราเจอ ranger ครับน่าจะไล่เก็บหมดหรือเปล่าคนนี้ ตามติดครับ จึบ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  อืมบอกว่ายิงยังไม่เข้าไปก่อนไปคนอื่นก่อนก็ได้วะอะไรประมาณนี้ ไหนดูซิมีเหยื่อให้ฆ่าอีกไหมอะไรประมาณนี้ อ้าวใครเดินตามมา ดูไม่ทันครับ ไปไหนละ ตามคนนี้ก็ได้น่าจะเป็นวิสาทครับ นี่ หายวิสาทนะครับ เป็นของประมาณนี้อ่า ดูไม่ทัน ตามติดชีวิตวิสาทคนนี้ไปก่อนแล้วกันเหมือนรอบที่แล้วเราเจอเขาแล้ว Chain Lightning สวนทีเดียวหาย เหมือนจะโหด มาดูกันนะครับ อ่าเข้ามาก็กดหายตัวรอเลย ให้เขาสู้กันไปก่อนแล้วค่อยชุบมือเปิบนี่ตาอยู่ตาอยู่เตรียมเอาไปกินแล้วครับตอนนี้หายตัวรอเลย ถ้าเป็นผมจังหวะนี้ไปวางสตอมกัดยัดสองคนนั้นละ <laughs> โอเคนี่นึกว่าจบแล้วสไนยิงอยู่นะครับ จึบจึบจึบโอ้ล้มไปแล้วครับจังหวะนี้ เอานั่งนั่งรอเลยครับเหมือนมอบหรือเปล่ายอมเอาฟอส ฟอสทันนะครับจังหวะนี้ฟอสทันแล้วยังไงอมไว้วางฟอสสิ ไม่ทัน ล่วงไปแล้วนะครับ ก็ยกนี้ก็ sniper เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเอกฉันท์เลย ป่ะก็ น่าจะจบแล้วแหละหมดเวลา สามทุ่มแล้ว ไม่ลงต่อดีกว่า มีไหม อ่ะไปต่อได้ ยังเหลือเวลาอีกสองนาที โอเคนี่น่าจะรอบสุดท้ายละเหลือเวลาสามนาทีครับ ก็มี blacksmith อ่า แป๊บแป๊บ อันนี้มีใส่ชุดพึ่งใส่ชุดพึ่งเลเวลหกสิบแปด อ่ะคลิกดูไม่ได้ว่ะ ทำไมวะ อ่าคนเริ่มเข้ามาแล้วครับสิบสามคนทับยี่สิบ ก็เซิร์ฟไต้หวันก็ยังมีคนเล่นอยู่เรื่อยๆนะครับแต่อาจจะเป็นแบบ น่าจะแบบปั้นตัวมาใหม่หรือแบบน่าจะคนเล่นใหม่เข้ามาหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่แบบมีเลเวลไม่เยอะก็มี เลเวลเก้าสิบเลเวลเจ็ดสิบเก้า เก้าสิบโอเค จิ้ม หลอดไหนเหมือนคนเดิมเลยคนนี้เลเวลเจ็ดสิบเขาเป็นใคร อ้าวทำไมจิ้มไม่ได้วะ อันนี้เลเวลหกสิบเจ็ด พ่อค้า พ่อค้ามาแว้นในศึกชิงชัยเหรอ อย่าไปก่อนครับจังหวะนี้เขาสู้กันไปก่อน อยู่ทนขึ้นมานิดนึงอันดับเราก็ดีแล้ว เนี่ยหายไปแล้วเจ็ดคนหายไปแล้วหกคนเจ็ดคนละ สิบคนละแป๊บเดียวสวนครับสวนครับจังหวะนี้สู้ครับเราสู้ครับโอ้ได้ที่สิบครับ อืม ยังมีเถียงหน่อยนึงอยู่ โอเคธนูคนนี้น่าจะสายสาย skill ครับปล่อย skill รัวครับ แล้วก็ตายไปในที่สุด <laughs> โอเค โหไหนเลยเฮ้ยแอดนี่หว่ายังเหลือแอด เหลือสองคนเหลือแอดกับไนท์ แอดเลเวลห้าสิบห้าไนท์เลเวลเก้าสิบสอง พระเจ้า รอมันตายครับจังหวะนี้ เหมือนจะเอาตัวรอดด้วย skill หายตัวครับศึกชิงชัยนี้เป็นศึกเอาตัวรอดครับ อยู่รอดได้ก็ได้เปรียบครับ ตอนนี้ก็ตามล่าแล้วครับ นั่นไงนั่นไงไม่เจอเหรอ นายนายมันอยู่ข้างบนอะได้ยินเปล่า <laughs> เหมือนจะยังหายตัวอยู่นะครับ ขอดูซิ น่าจะ แบบยังไม่มีอะไรเลยกำลังตั้งไข่อยู่ แต่หายตัวรอดมาอยู่จนที่สองครับ นี่ถ่วงเวลาครับจังหวะนี้หายตัวถ่วงเวลา อันนี้ก็ไนคีสเต็งแปดร้อยครับ พี ดี เค อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ครับ ประมาณนี้ใส่สเต็งใส่ คอหมาแล้วก็ ทาริเซอร์ดิฟิเคตคีดาเมจ นี่ก็ก่อกวนครับก่อกวนไม่ให้ฆ่าง่ายๆครับ มันจะจบเร็วไป อือหือ เหมือนเขาจะ ดิ้นรนเฮือกสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ผมจะพาเพื่อนๆมาดูที่ตลาดกันนะครับว่าแบบมีคนอยากให้ผมพามาดู ก็ตลาดของทองตอนนี้เป็นไงบ้างนะครับก็ยังมีคนเอาเพชรมาขายเรื่อยๆนะครับตอนนี้ เราก็สามารถซื้อเพชรทุกเดือนทุกเดือนดองไว้ซื้อเพื่อซื้อของทองได้นะครับ ตอนนี้ราคา ของก็ประมาณนี้ ถ้าอยากดูตรงไหนก็สต็อปจุดดูได้นะครับอันนี้ก็ มีมีดแสนห้าน่าจะมีดใหม่ อืม อันไหนที่คนนิยมอ่าอันนี้มีดที่ผมเล่นในมีดโจรนะครับของเซิร์ฟซีผมอยู่ประมาณ แปดหมื่นอันนี้ก็ราคาเก้าเฮ้ยมีหมื่นแปดอ่า ราคามันดีดเกินไปราคามันอยู่ที่หมื่นแปดเองครับ ส่วนเซิร์ฟซีที่ผมเล่นนี่อยู่ประมาณแปดหมื่นในเซิร์ฟบาดังนะครับ เซิร์ฟนี้ก็อยู่หมื่นแปดละ อันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ หยุดดูได้นะครับ โล่นี้ก็นี่ครับ มาดูโล่ โล่นี้ราคาต่ำสุดอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน นะครับ เนี่ย ดูจากกราฟนะครับ ขายต่ำสุดตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน แล้วก็ราคาปัจจุบันเนี่ย สี่หมื่นแปด ร้อยสามพัน นะครับ ประมาณนี้ โล่กุหลาบก็ แปดหมื่น กุหลาบชมพูนะ ไม่ใช่กุหลาบ อ่ะ อันนี้ก็ มาซามุเนะนะครับ อยู่ที่ แปดหมื่น นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน นะครับ ของเซิร์ฟไต้หวันนะครับ อันนี้ ราคาก็จะประมาณนี้ เป็นส่วนของอาวุธสองมือนะครับ stop ดูได้นะครับ มันอาจจะมีของใหม่ปนมาด้วยนะครับ นี่เป็นของใหม่นะครับ ธนูใหม่ ซึ่งถ้าอยากให้ผมแปลรายละเอียดแต่ละเซต ก็เดี๋ยวทำคลิปแยกไว้อีกทีหนึ่งแล้วกัน อันนี้ก็กาต้านะครับ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ นี่ก็ธนู อืม อะไรวะที่เขาเล่นกัน ธนูอันนี้ก็นี่เกรดโบ พี วี พี นะครับ เกี่ยวกับ พี วี พี แน่นอน ราคาอยู่ที่ สามแสนหก ต่ำสุดนะครับตอนนี้ ก็จะประมาณนี้ มาดูที่เสื้อไม่มีอะไร รองเท้าก็ไม่มีอะไร คุมไม่มีประดับนะครับ มาดูที่ประดับกันนะครับ ก็ตอนนี้ ประดับสเต็งอ่าลูนาติก ประดับสเต็งก็จะอยู่ที่ แปดหมื่น นะครับ แปดหมื่นห้าร้อย ที่มีคนขายปัจจุบันนะครับ แต่กดเข้าไปดูเดี๋ยวนะอ่ากดเข้าไปดูราคาสถิติราคานะครับ ต่ำสุดนี้ เจ็ดหมื่น นะครับ สูงสุดอยู่ที่ แสนสี่ นะครับ ตอนนี้ สามสิบ รายการล่าสุด ก็อันนี้ก็แย่งประมูลกันอยู่นะครับ เป็นการซื้อขายกัน อันนี้ก็เป็นประดับวิทย์นะครับ วิทย์หรืออินวะ ไม่แน่ใจ โอเค ประมาณนี้ ประดับวิทย์แหละ อันนี้ก็ นี่เป็นประดับอิน อ่า อันนี้เป็นประดับอินนะครับ เมื่อกี้ประดับวิทย์ ตอนนี้ก็ประมูลรับกันอยู่เลย ราคาต่ำสุด เก้าหมื่น นะครับ อีกสองนาทีเขาประมูลรับกันอยู่นะครับ เราเขาจะไม่โชว์ตัวเลขบอกนะครับ เวลาประมูลรับก็คือช่วงเวลา สามสิบ นาทีสุดท้าย จะขึ้นประมูลรับกัน แล้วก็อันนี้เป็นก้ามปูนะครับ ราคาอยู่ที่แสนห้านะครับ สถิสถิติราคาต่ำสุดอยู่ที่แสนสองนะครับ ก็คือมันจะไม่ลงต่ำกว่านี้ละ สามสิบ รายการล่าสุดของเซิร์ฟไต้หวันนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาเปิดมันเฉยๆนะครับ แสนห้าเนี่ย ก็เลื่อนไปดู มีอะไรอีกนะ ก็พวกนี้นะครับจะเป็นเนี่ย พี เอ ที เค แล้วก็มี พี วี พี Damage Bonus นะครับ อันนี้ก็จะเป็น M Damage Bonus เนี่ย อันนี้ก็สายถึกนะครับ Reduct นะครับ ก็ของใหม่ที่เข้ามาส่วนใหญ่นะครับ จะเกี่ยวกับ พี วี พี ทั้งนั้นเลยดู ดูดิ มี M มี พี วี พี เนี่ย ตั้งแต่เนี้ยลงใหม่ อันนี้ก็จะเป็นทาริสนะครับ ทาริสเด่นๆก็ ก็มีไอ้ตัวนี้ตีเร็วนะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ราคาเปิดตอนนี้ แล้วก็มีลูกแก้วลดไล่นะครับ สถิติราคาต่ำสุด ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็สามรายการล่าสุดก็ประมาณนั้นแหละ ก็จะมีพวกเนี่ยขากบ ขากบ สี่แสนห้าพัน นะครับ อือหือ ราคาต่ำสุด สามแสนเก้าพัน ก็คือจะไม่ลงไปกว่านี้แล้ว อันนี้ก็จะเป็น ทาริสเอ็มเพนนะครับ เจาะเวทนะครับ เจาะเวทก็อยู่ที่ประมาณ สองแสน นะครับ อันนี้ก็เจาะ พีเพนนะครับ เจาะกายภาพนะครับ ก็ สามแสนหกพัน นะครับ ต่ำสุด ราคาก็จะขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้ อันนี้ก็สาย พี วี พี นะครับ เนี่ย พี วี พี เนี่ย พี วี พี ทั้งนั้นเลย เพื่อนสามารถดูได้นะครับ มันจะมี option อีกแถวหนึ่งเป็น พี วี พี ก็คือเอามาใช้ใน เค วี เอ็ม ใน จี วี จี หรือในศึกชิงชัยได้นะครับ ถ้าถ้ามันเขียนว่า พี วี พี ก็คือจะไม่ถูกลดค่าสถานะลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของสัตว์ขี่นะครับ ที่มีขายในตลาดนะครับ ก็จะอยู่ที่เนี่ยราคา มีขายในตลาดกลางนะครับ สัตว์ขี่ผึ้ง อ่า สัตว์ขี่ผึ้งน้อยนะครับ ราคาจะอยู่ประมาณเนี้ย เนี่ย สถิติราคา ไหนๆมีตัวอื่นอีกไหม โอเค ก็เหมือนจะมีขายอยู่เท่านี้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะมีสิงโต เชิดสิงโต ราคาก็ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ ต่ำสุดนะครับ สองหมื่นเก้าพัน อันนี้ก็เป็นแพนด้านะครับ นี่ก็มีมอไซค์น่าจะมาใหม่ล่าสุดแล้วเนี่ย มอไซค์ แสนห้าครับ นี่ก็ประมาณนี้ ดูจากราคาล่าสุด ก็มาดูส่วนหัวกันนะครับ ส่วนหัว อืม อืม ส่วนหัวนี้ถือว่าดีมากนะครับ ก็มีการสตันยี่สิบกัน กันแช่แข็งยี่สิบ แล้วก็กันตาบอดยี่สิบนะครับ ใส่เข้าไป ดีกว่าไอ้ผ้าปิดตาเยอะเลยนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ อันสุดท้ายนี่ Purify กันแบบการเดินไม่ได้นะครับ อันละหกแสน ถือว่า แรงเอาเรื่อง นี่ก็ สังเกตดูได้นะครับ อันส่วนบนๆเนี่ยจะมีได้แค่รูเดียวนะครับ ส่วนล่างๆอ่ะ เดี๋ยวนะ กดดูได้นะครับว่ามันจะสามารถใส่ได้สองรูนะครับ ก็คือ มันเป็นความต่างของเกรดหมวกนะครับ ระดับบอสนะครับ เนี่ยก็ยังมีหนึ่งรูนะครับ พอมาแถวนี้ปั๊บสองรูละ อันนี้ก็มีหนึ่งรู อันนี้มีสองรูละ เห็นไหมครับ ก็ มีความต่างระหว่างระดับของมันอยู่ นี่ก็หนึ่งรูนะครับ ส่วนอันนี้มีสองรู อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาดูหน้าตาของสัตว์ขี่ที่ในตลาดเมื่อกี้เราดูไม่ได้นะครับ ก็มาดูเนี่ยมอไซค์ครับ บึ้นบึ้น มอไซค์ใหม่ ขี่ได้หนึ่งคน speed ห้านะครับ แล้วก็ สามารถ combat ได้ด้วย อ๋อ ไม่สามารถ อ๋อ ดูผิดนะครับ ไม่สามารถครับ ก็คือ ใส่แล้วตีไปด้วยไม่ได้ อย่างเช่น ranger อย่างเงี้ย ranger หรือ knight อย่างเงี้ย ขี่แล้วฟันไปด้วยไม่ได้นะครับ เนี่ยมันจะบอกว่าไม่สามารถ ขึ้นขี่แล้วต่อสู้ไปด้วยได้นะครับ ถ้าไหนมันสามารถทำได้มันก็จะเขียนบอกว่าทำได้นะครับ นี่ก็ เป็นสัตว์ขี่ของเซิร์ฟไต้หวันตอนนี้นะครับ ก็นี่เจ้าสิงโตจรวด จรวดเชิดสิงโตน่าจะเทศกาลตรุษจีน แล้วก็นี่เป็นอ่า ประมาณนี้ อันไหนวะนี่ลันกะนะครับเนี่ยครับก็คือถ้าสามารถขี่ไปด้วยสู้ไปด้วยได้ก็จะเขียนบอกเลยว่า Lord Knight Lord Knight Rune Knight Ranger สามารถขี่ได้นะครับ combat ต่อสู้ได้ประมาณนี้ก็จะมีลันกะ ชัดเจนอันนี้ก็ไม่สามารถนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ มีอะไรติชมกันได้นะครับไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย